พิมพ์เบียร์ราชนะชอบไป ชอบแบงกูจอบโดดดาอีกแล้วนะคะอ่ะ
วันนี้พี่เบลล่ากับพี่นัทจะมาเล่น
XO
อ่ะโอเค
เล่ากันเลยค่ะใครก่อน
อ่ะเบลล่าลงก่อน โอเค เอาเบลล่าลงเองตรงนี้ เอาพี่นัทดัก
อ๋อพี่นัทแย่แล้วเออ
ก็ไม่มีทางไปชนะได้เลยแล้วเนี่ย
ก็เสมอไป
เสมอ
ลองทำให้น้องดูก่อนว่าเสมอ นัทก็ต้องลงก่อน ก็เสมอไม่มีใครได้
เสมอไม่มีใครชนะ
โอเคลบ
ไหนไหนไหน
เราก็จะไปด่านที่สองกัน
ด่านที่สองจ้า
ถ้าใครเผลอคนนั้นก็จะชนะเลยอีกฝ่ายจะ
เราจะเล่นไปจนกว่าเราจะได้คนที่
หนูต้องอย่าลืมกักนะไม่ให้พี่นัททำสามได้นะ ให้พี่นัทลงก่อนมั่ง
อ่ะพี่นัทลงก่อนพี่นัทลงเอก
พอเป็นแล้วพอเป็นเบล โดนแล้วนะน่ะ เบลล่าดื่มดูพี่นัทโอเคเอาใหม่อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง เบลล่าต้องมองด้วยว่าคู่ต่อสู้เราจะครบสามแล้วหนูต้องมองด้วยเอาใหม่เอาใหม่
เราต้องมอง
ฉันไม่ได้
สู้ไหม
ฉันไม่ได้เกิดเลย
สู้ไหม
สู้ไหม
ฉันจะเป็นพี่นัท
อ๋อฉันไม่น่าเกิด มันใช่ที่ไหนเรา
จะน่าจะเป็นพี่นัทเหรอ
เอา
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอ
โอเค้ อืม
นี่
อ่ะ
มองพี่นัทด้วยนะเดี๋ยวมัวแต่โมโหแล้วลูก
เอาไงดีเอาไงดีไปไหนดี เราต้องไม่ยอมแพ้
เสมออีกแล้วปะเนี่ย
เสมอ
โอเคอันนี้เสมอโอเคลบก่อนอีกหนึ่งตาหนึ่งตา
ถ้าเล่นหลายตารางวันนี้จะยากไป
ไม่ได้นะไม่น่าจะรอด
ใช่
อันนี้เป็นเกรดหนึ่ง
นี่ด่านที่สองใช่ไหม
ใช่
อ่ะพี่นัทลงก่อนได้ไหม
ได้
เบลล่าก็มองพี่นัทด้วยล่ะ ว่าพี่นัทจะครบสามหรือเปล่า อันนี้อันแรกไม่ต้องเครียดลูก
อ๋อ
อ๋อ
เราต้องวางก่อนอะไร
ของพี่นัทลงตรงนู้น
มา
เดี๋ยวหนูขอเริ่มก่อน
เบลล่าต้องกันแล้วนะหนูรู้ไหม หนูรู้ไหมพี่นัทจะเต็มแล้วนะ
อืม
อย่างนี้เราก็เสมอกันก็ยังโอเค อายาเบลล่า เบลล่าลืมพี่นัทลืมมองอีกทีอีกทีให้แก้ตัวอีกทีอะ
อ่ะให้อีกทีให้อีกที
ตาที่สี่ตาที่สี่หรือเปล่าเนี่ยหรือตาที่ห้าแล้ว
ตาที่สี่จ้ะ
ตาที่สี่ที่ห้าแล้ว
นะ เลยเอาขออีกทีเบลล่าต้องมีสมาธิมองตรงข้ามนะฝ่ายตรงข้ามเขาจะครบสามแล้วนะ โอเค
อ่ะลงก่อนให้ไปล่าลงก่อน
เบลล่าโกงไม่ได้
ว้ายไม่ได้ อ่ะลงตรงไหนเวลาจะเอาไหนอันกลางใช่ไหมโอเคเอาไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูจะลงตรงไหน
เอาไหน อ่ะ ลง ลงเลย
งั้นหนูเช็ดใหม่ค่ะ
อืม
ไปแค่ใช่ ได้ ได้
มีการมองด้วย
เออ
โอ้โห ไม่น่ารอดวิธีการนั้นนะเบล
อ่ะยอมให้ตาหนึ่งก็ได้ยอมให้ตาหนึ่งอ่ะ
เออยอมยอมพี่รัฐยอมให้ชนะ
<laughs> มันจะไปลงไหนเอาตามเบลล่า
แล้วเบลล่าก็ใส่ดิลูกใส่วงกลมใส่ตรงไหนที่หนูจะครบสามเบลยา
เบลล่าใส่ดิ ใส่ตรงไหนจะชนะ
หนูจะใส่ตรงไหนถึงจะชนะตรงไหน
ใส่ตรงไหนจะชนะ
ใส่ใส่
เนี่ยพี่นัทใส่แล้วอันเนี้ยพี่นัทยังไม่ชนะเบลล่าใส่ตรงไหนเบลล่าถึงจะชนะ
ใส่ตรงไหนครบสามของหนูอะอันไหนจะได้สามอันคะติดกัน อันไหนเออถูกต้องค่ะ
แล้วก็ขีด
ขีดตืดแปลว่า
ไม่ตัวนี้ไม่เอาแค่นี้
แนวตรงแนวตรง
เนี่ยไงคือชนะ
นี่คือการชนะโอเคไหมหนูเล่นเป็นยัง
ไปแล้ว
โอเค เสียใจไหมอะที่แพ้อะ
อันนี้ละครค่ะ
อ่ะตาอีกอะ
ละครละคร
หนูเปลี่ยนเอาสีดำ
เออใช่สีนี้อาจจะไม่โฉลกกับหนู
อ่ะอ่ะอ่ะ ให้เบลล่าก่อน
มันจะสีดำค่ะ
ค่ะ เบลล่าจะเปลี่ยนเป็นตัว X ไหมเบลล่าเป็นตัว O
เป็นตัวเอง
สลับกันเนาะ อ่า เอาเลย เอาเลย อืม เกินไปเกิน
ดูหาดูหานัดจัดไว้ นัดคอยดูคนรู้มีแววแล้วมีแววแล้ว ดูนะ ดูพี่นัทนะดูงามๆแล้วดูอ่ะพี่นัทจัดการไป
ไม่เอาละ
<laughs> เฮ้ยตัดสินใจแล้วเขาก็ห้ามยกเลิก
อ๋อ
บิว ถ้าหนูตัดสินใจแล้วหนูก็ห้ามดิ
อ่ะได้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 
พี่นัทเขายอมนะที่เป็นหนูเล่นกับคนอื่นอ่ะเขาไม่ยอมหรอกนะบอกไว้ก่อนนะ เสมอปะ
เสมอ
มีโอกาสเสมอปะ
เสมอเสมอ เบลล่าต้องไม่เล่นแบบดักเบลล่าต้องเล่นยังไงก็ได้ให้ชนะพี่นัท
เอ็ก
ถ้าดักก็ต้องตามดักเขาไปตลอดอะ
ใช่ถ้าดักเราก็จะแพ้แต่ถ้าเกิด
เต็มที่ก็เสมอ
ใช่ถ้าเกิด
วางถ้าเราวางหมากอะเราจะชนะ
เรา ใช่ถ้าเกิดเราหวังชนะเราก็ต้องแบบว่า
นำเขาอะ
มองไปว่าถ้าตัวนี้อย่างนี้ใช่ไหมตัวนี้จะไปตัวไหนได้อีกถ้าเกิดว่าเราลงเราต้องลงที่แบบว่าให้มีสองตัวไปได้เอาเนี่ยอ่ะ
พี่ราชา
เนี่ยไม่รอดแล้วเสมอ
เหรอ
เออ
เพราะว่ามันไม่มันกักกันไปกักกันมาก็เสมอกัน
ลองเล่นหลายๆช่องปะถ้าเล่นหลายๆช่องนะเบลล่า
ไหวปะ
อะไรก็ได้
มา
โอ้โหสามแค่ตารางเดียวก็ยังจะไม่รอด โอ้โห โอ้โห ลายตาพอไหม
ก็คือต้องเรียงเลยนะเบลล่าเรียง
อาเบลโดนแน่เลยนะสี่แถวยาวเลยนะพี่นัทเล่นอ่ะ
ใช่
ไหวเออ
เนี่ยเรียงอย่างนี้ เรียงอย่างนี้ เรียง
สี่แถวนะ
เรียงอย่างนี้ เรียง
โอเคนะ
เรียงอย่างนี้
ความฟุกจะมีเยอะอ่ะเริ่มเร็วๆเลยนะ ต้องได้สี่อันใช่ปะ
เพลา X เพลา O เอาเลย โอเคเพลา O O
X.